ไปหาน้อง เอาฮังมดแดงไปหาน้อง ไป เร็วๆ เออ นก นก นก
กูบ่ไปก็ได้ บ่ต้องมา มาชวน มาชวน กูบ่ได้
บอสหนู บอสหนู อันนี้บอสหนู
500 นี่ไปเลี้ยงบักเสก บักป๊าด
เอก ใจเย็นๆ เอก เอา เอก เอาตัว เอก ปาต้อยกันแม่ โอ้ย
บ่เป็นหยัง รถบัสอยู่ 5 กิโล กูย่างไป
เอก
เอาพ่อกัน พ่อกัน พ่อ หมดสิตาย
ซอยแม่ลูก ซอยแม่
เฮ้ย บ่เป็นหยังบ่นี่ บ่เป็นหยังบ่นี่ บักลา
เออ ซอยแม่นก ปัดมดออก ปัดมดออก
เงิน 500 กูสิไปเก็บไปเลี้ยงบักเสก บักนั่น บัก บ่ไป บ่ไป บ่ไปนำแม่นสิ บ่ เขาบ่ไปนำเจ้า บ่ไปนำไผ มาเลี้ยงกูสิบ่ประกาศ
เออ แม่นบ่
อีนักร้อง อี
นก เอาจังได๋ครับน้อง
ให้มันร้อง
เออ
บอกเองก่อน
เออ
แม่จะมารักแม่หนู
เออ อย่ามาหนู ไปหนู ไปหนู
มดแดงข้าเขียว มดแดงแล้วเขาแถวคน
พี่น้อง เออ เอา หยอกกัน เออ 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 โอ้ย น่ารัก เออ เอก ตัวในคลิป ตัวในคลิปแบบนี้มึงกับพื้นขึ้นอยู่เนาะ
เจ็บเบิด
มีมึง
บ่ บ่ได้
เออ ขอโทษ กอดกัน กอด อีหยัง มึงเป็นหยัง มึงเป็นหยัง เว้ย เอาหนังลาดฟาดมาเนี่ย เล็ก เออ นะ เข้าใจกัน จะไปงานแล้ว อ๋อ เออ เออ
พาไปลองแพไปซ้อนปลา
กันละบัดนี้
เออ เอ้ยเนาะ ป๊าด ระดับพ่อเอกเอามดออกให้
เออ
โอ้ย มาแล้วจะมา
มดแดงตาย
บ่อ่อนซ้อนฟัน
เฮีย
หมายถึงว่า ไปบ่อนซ้อนเจ้า
บ่อนซ้อนมันกัน
นี่อย่าว่าโถ รถ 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 เอากอดกัน กอดกัน จะขึ้นรถแล้ว เออ
บ้านอยู่ไสบัดนี้
อยู่ไส
ไปลองแพกันสิไปรถตักยัง
เออ
นิดหน่อยเขาขาด
แม่นอยู่ ไป ไป ไป
ครับ เป็นอ้ายกับน้องกันครับ
แม่นอยู่พี่น้อง